สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ไบรอัน ผจญภัย <laughs> ไบรอัน ผจญภัยนะครับ เราจะมาเล่นต่อจากเดิมกัน ตายไปทั้งหมด 42 ครั้งด้วยเวลาแค่ 29 นาทีนะครับทำไมเดินไม่ได้ ไบรอันไม่ยอมเดินอ้ออ่ะเดินได้แล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้แม่งเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทำให้ผมไม่สามารถเดินได้นะครับ สงสัย <laughs> ไบรอันเล่นกูนอกเกมอีกแล้ว part ที่แล้วก็ตบไมค์ไปทีหนึ่งนะครับ part นี้ทำกูเดินไม่ได้เลยทีเดียว โอเคครับเรากลับมาที่เวอรันดาฮิลนะครับ part ที่แล้วมันไม่ได้ save แหละ ก็มันก็ไป save ที่หน้าป่านั่นนะครับ ทางออกจากป่าที่เราออกมา ซึ่งเราก็ต้องมาเก็บของกันใหม่นะครับ เก็บเงิน ไอเนี่ยเราน่าจะต้องไปซื้อ หุ่นยนต์กันดุ้มให้ อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ว่ามันมีอันนี้ครับสิ่งของเดี๋ยวมันมีคำอธิบายของสิ่งของอันนี้ยาสามัญดาบที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นชาติสนิมเกาะจนดูไม่ได้ศัตรูจะตายเพราะไม่ใช่ดาบคมแต่เป็นบาดทะยักแดกมากกว่า <laughs> อันใหญ่มากใช้ป้องกันการเห็นศัตรูด้านหน้าเป็นอย่างดีนะครับแสดงว่าใช้โล่แล้วมองไม่เห็นที่อะไรเลยนะไม่รู้จะป้องกันดีแค่ไหนแต่หนักชิบหายนะครับเกาะกระหลัว <laughs> เป็นการให้ detail ของตัว item ได้ดีเหมือนกันนะอันนี้เรามาซื้อของเบตเตอร์เลตดีกว่าครับ แอปเปิลเขาว่ากินแล้วจะโชคดีผมอยากลองเหมือนกัน ยาเนี่ยยาเลยนะครับ <laughs> คนแดกตายคนขายลอยนวล มีขนาดยาว3ง่ามสวยดีซื้อไปก่อนนะครับเงินเราค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ขุดหลุมบริเวณที่เป็นดินใช้ได้ครั้งเดียวทิ้งนะครับกันดุ้มเนี่ยครับต้องซื้อไปให้เด็กน้อยนะครับ จดหมายนี่ก็น่าจะต้องซื้อนะ ผมอยากลองกินเหลือเกินนะแอปเปิลนั่นน่ะ รอมัน checkpoint ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยน้องเอาหุ่นกันดุ้มไปไหม สวัสดีครับพี่สบายดีไหมครับ สบายดีจุงเบยพี่มีหุ่นกันดุ้มมาให้ <laughs> กันดุ้มรุ่นล่าสุดด้วยนะโอ้ พี่ให้จริงๆเหรอฮะ ขอบคุณมากมากมากครับผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยอย่าเตะกูนะโอเค ขอบคุณสำหรับหุ่นกันดุ้มนะครับ ปีนเถาวัลย์ไม่ได้นะครับก็แสดงว่าตรงนี้มันไม่สามารถปีนเถาวัลย์ได้นะครับมีไว้ประกอบฉากเฉยๆ เอ๊ะมันมีคนตรงนู้นน่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ในมีเงิน100ล้วงไม่ถึงใช้กิ่งไม้ไง ใช้กิ่งไม้เขี่ยเงินได้ เสี่ยงต่ำ โอ้ ควายแท้บ้า ซื้อดาบแม่ง ดาบยาวๆดาบยาวๆนี่ครับใช้โจมตีศัตรูได้ดาวกว่าดาบยาวดาบยาวๆผมว่านะการตัดสินใจซื้อของครั้งนี้ของผมมันต้องเป็นอะไรที่ผิดพลาดแน่ๆเลย นะครับ เอาหุ่นกันดุ้มไป ไปครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่าเขาคือใครเก่งจุงเห็นข้าด้วยมนุษย์ปริศนาแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ เออ ค่าผ่านประตู900 บาท ไม่มีตัง ของแค่นี้สบายสบายตังก็ไม่พอดิไปชิวๆไม่มีตังก็ผ่านไม่ได้โว้ยแต่แก่ขี้งกโปรดรับจดหมายบอกรักของข้าเถิด ไว้เขินจุง แต่ลุงชายแท้ด้วยน้ำใจจากเจ้า <laughs> ข้าผ่านจะลดให้1 บาท ไอ้บ้า ข้าขอบใจอย่างสุดซึ้งแต่กูก็ไม่มีตังค์อยู่ที ไม่จ่ายได้ไหมไม่จ่ายก็ไม่ให้เข้าฮ่าฮ่าฮ่า ว่าไงที่เลิฟอีหวะ หาตังค์เหรอ หาตังค์เหรอ <laughs> กูต้องกินยาฆ่าตัวตายใช่ไหมแดกแอปเปิลแม่งเลย นี่มันแอปเปิลพิษ มึงแดกทุกอย่างนี่จะเป็นยาพิษหมดเลยใช่ไหมไบอันไอ้บ้าโอเคครับวันนี้เราคราวนี้เราซื้อแค่หุ่นยนต์กันดุ้ม880 บาทงั้นเหรอก็ไม่พออยู่ดีนะอาจจะต้องใช้พลั่วหรือเปล่า เข้าใจแล้วครับใช้พลั่วขุดแม่งเลยเหลือเงิน880 บาทมันก็ไม่พอ899อยู่ดีนะ ทำไงดีครับ เราต้อง ลองดูกันแล้วล่ะ นะ ขุดหลุมแม่งรอย ไม่สามารถขุดหลุมในพื้นที่ดังกล่าว ไม่ได้หรอตายแล้วไง ไม่มีตังค์โว้ย อีลุงฮาน ไม่ได้หรอ ไม่มีจดหมายด้วยสิประเด็น ตายแล้วขุดหลุมขุดหลุม <laughs> คราวนี้จะซื้อพั่วไปอันเดียวเพื่อจะ กำจัดเด็กเปรตกำจัดเด็กเปรตคนนั้นนะครับมา โอเคครับผมได้ สืบทราบมาว่าการใช้พลั่วนะมันจะ ใช้ไปข้างหน้านะครับ <laughs> มึงตาย <laughs> เรียบร้อยลงไปหลุมลงไปในหลุมแล้วครับ <laughs> ไม่ได้แอมกูล็อก โอเคครับทีนี้เราก็จะมีเงินพอสำหรับการจ่าย ค่าเข้าแล้วนะฮะ เข้าไป มาเลยลุง จดหมายบอกลกบอกรักอะไรไม่ต้องใช้ละของแค่นี้สบายๆขอบคุณที่ใช้บริการลุงไปแล้วจ้าจะเอาตังค์ไปซื้อเหล้ากินบ๊ายบาย อ้าวไอ้ <laughs> ลุงแม่งโกหกกันได้อ่ะ checkpoint แล้วครับผม ขึ้นบันไดเนี่ยตายแน่นะ โอ้ตรงนี้ไปได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับติดหิน ซึ่งเราไม่สามารถเดินข้ามหลุมได้แน่นอนขึ้นบันไดเนี่ย เอ้าไม่ตายเฉย ตกบันได ขาขึ้นมึงไม่เป็นไรมึงตายขาตกเนี่ยนะตายขาลงเนี่ยอันนี้จะล้มไหมครับไม่ล้มนะฮะขอมาดูก่อนแล้วกันอะไรเนี่ย มันน่า โอ้ มันน่าพิศวง ไปต่อครับผมอันนี้ ยังไงครับโอ๊ยนั่นไงนั่นไง <laughs> แม่ก็อุตส่าห์ไว้ชีวิตที่จริงก็ขึ้นบันไดก็จบแล้วนะครับ ไปต่อครับผม ไบรอันความซวยของไบรอันยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน ล้มไหมครับไม่ล้มฮะในนี้มีอะไรได้รับดาบยาวๆยึดแค่ดีนะไม่ได้ซื้อมาแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีนะครับดาบยาวๆโอเคเราออกไป อ่ะ <laughs> ดาบยาวๆๆโอเคแถวนี้ มันไม่สามารถไปตรงนู้นได้นะครับซึ่งโอ๊ยตกใจ เฮ้ยหนูอารวาส <laughs> มันน่าลองตีเหลือเกิน โอ้มันสู้ได้ เย็ดแค่ ตีมัน ไบรอันโจมตีหนูอาละวาดโอ้หนูเลือดเป็นพันเลยหรือเปล่าเนี่ย ฆ่ามัน มองแทงโอ้โห หนู ทำไม EXP ตั้ง 999,999 เลเวล 10 64 โอ้โหความสามารถยกระดับขึ้นอีก 9 นี่ไม่ใช่ 9 แล้วนี่เป็น9 กระโดดที่ยิ่งใหญ่ โห เอางี้เลยเหรอ หลังจากนั้นไม่นานไบรอันหนุ่มผู้กล้าของพวกเราก็จะอ้าว <laughs> ไบรอันหนุ่มผู้กล้าของพวกเราก็ต้องจากโลกใบนี้ไปเนื่องจากติดเชื้อวัณโรคและเสียชีวิตด้วยสาเหตุ ข้าวติดหลอดลมในระหว่างไอเรื้อรัง ไบรอันเอ๋ยเจ้าจงหลับให้สบายเถิด เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะ ไอ้ห่ากูก็นึกว่าจะจบเกมถึงจะเลเวล64ก็ติดวัณโรคตายได้เหมือนกันดาบยาวๆ โอ้โห อย่าไปสู้หลบหนีเพนเป็นปลาราบดีนะครับมันไม่ขึ้นชิบหายนี้ไม่พ้นเหมือนคราวที่แล้วนะฮะ โอเคเอ้าลืมไปว่ามันตกบันไดตาย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคครับมันเหลือแต่ทางนี้ทางเดียวแล้วฮะ เราไปต่อยังไงครับให้มันไม่โดน มันขยับบ่ได้ มันขยับบ่ได้ หินจ๋า อีเน่แตกเลยโอ้ไม้อันเอ๋ย จะตกน้ำตายไหมเนี่ย ข้างคาวขาอย่านะคะอ้าวแสบตา ไบรอันเป็นแวมไพร์ใช่ไหมมึงแสบตาแค่นั้นมึงตายเนี่ยไอ้ห่าราก ไปตรงนั้นไม่ได้ จะ ร่มชูชีพ โอ้โอ ไอการจะเดินผ่านตรงนี้นะครับมันช่าง น่ากลัวเหลือเกินกับการที่ไบรอันของเราจะหกล้มนะฮะร่มชูชีพมีไว้ทำอะไรครับใช้ครั้งเดียวทิ้งสามารถใช้ฟาด monster แก้ขัดในฉากต่อสู้ได้มา เดี๋ยวมันคนละตัวเว้ย นี่ว้า หากต้องการผ่านทางนี้ต้องผ่านศพข้าไปก่อน <laughs> บอกเลยว่าฟาด ฟาดหัวแตก99โอ้ย บังอาจเหลือเกิน ตีมันโอ้ไบอันเราตีน้อยเหลือเกินครับเราจะชนะมันได้ไหมเนี่ย เฮ้อ เดี๋ยวจะตายแล้วไบอันเอ๋ย เฮ้อ ไบอันโอกาสสุดท้าย ขอร้องตายตายกูตายมองเทง อ่ะแล้วไปยังไงเนี่ยสู้ก็สู้ไม่ได้ร่มชูชีพหาอะไรช่วยไม่ได้สักอย่าง อ้าวยายเฮ้ยหรือว่า อย่าเลย <laughs> เมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะเอาร่มชูชีพตีหนูได้นะแต่ว่าผมว่า ตีไปแม่งเดี๋ยวว่าเป็นวัณโรคตายอยู่ดีติดตั้งร่มชูชีพเรียบร้อย ติดตั้งทำไมอ่ะอ๋อไปเอาดาบยาว โอเคครับดาบยาวยาวยาวแม่งหลอกกันนี่หว่า เอาไปตี monster แก้ขัดอีหว่า หลอกกันชัดๆเลยที่จริง มันต้องใช้อย่างนี้ ดาบยาวๆลงไป มีร่มชูชีพ ฮ่อเป็นอะไรที่แอปแบลมากๆเลยติดตั้งสิ่งของเดี๋ยวเครื่องสวมใส่ดาบยาวๆใช้โจมตีศัตรูได้ยาวกว่า ดาบยาวโอเคครับเข้าไปต่อดีนะไม่มีไอตัวลุงหานั่นมาอีกแล้วนะ ผมว่าถ้าลงรูเดิมที่ว่ามันต้องปีนบันไดนี่น่าจะตก <laughs> สำคัญที่ว่าเราจะไปถึงไอ้ค้างคาวตัวนั้นได้หรือเปล่าอีแน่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  เดี๋ยวแตกเถอะ อ๋อ นึกว่าจะไม่ยอมแตกซะแล้ว อันนี้ไม่มีแล้วนะครับอย่าล้มนะขอร้อง ตกใจ มันน่าตีเหลือเกินครับ EXP แม่งได้เยอะมากว้า แม่เจ้าไบอันมี ดาบยาวแล้วฟันโอ้ตีเข้าเป็นร้อยพระเจ้าไบอันแม่งโคตรเทพครับตอนนี้ โอ้โหไม่ยอมตาย โอ้โหเลือดมันเท่าไหร่เนี่ยนี่ตีเข้าไป300กว่าแล้วนะ400กว่าแล้ว ไบอันนายต้องทำได้มองเทง โอ้โห level up เลยทีเดียว777 EXP นะครับ เป็นเลเวล5แล้วครับตอนนี้ เลือดอยู่ที่397โอ้ Attack จาก11ขึ้นมาเป็น15นะครับ เราได้สมุนไพร กับ ยา5บาทเอ้ยเงิน5บาทสู้ไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย ให้มารู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เดี๋ยว ฟื้นพลังจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนแล้วกัน ไม่ค่อยไว้ใจ checkpoint ถึงเวลาที่เราต้องลองแล้วครับ การสมุนไพรติดคอไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องแดกเหี้ยอะไรแล้วเถอะไบอันมึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีเสมอย่าเรียบร้อยครับ มันช่างฉลาดอะไรอย่างนี้เมื่อกี้ นะโคตรฉลาดเฮ้ยหลุมตกใจ อะไรวะแล้วมันมีหลุมจะไปยังไงเนี่ยเราต้องไปทางซ้ายก่อนเหรอ หรือว่ายังไง มันก็ไม่ได้อยู่ดีเนี่ยอ่ะ วีว่ะ วี แม่เจ้าโว้ย มัน ว่าแล้วอย่าไปสับ ฮึบวี เราไปวีอีกรอบหนึ่งนะสับแล้วตายอย่างนี้ต้องวีอ่ะ เอาตายเฉยว่ะอันนี้เราสับไม่ได้นะครับ แล้วก็เราจะทำอย่างนี้กันครับกระโดดกระโดดโอ้โหแม่งเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินไบอันบทจะเก่งแม่งโคตรเทพ โอเค <laughs> สะดุดล้ม ไอ้เหี้ยไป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 ไบอันไปไปกระโดดกระดึงหยุด ไปครับ สู่ความว่างว้างอันไกลโพ้น เก็บเลยโอ้หนีบมือ ไบอันเราจะข้ามหีบนี้ไปนะโอเค โอ้โหมันน่าลื่นเหลือเกิน มีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหมันต้องแผลลงมาแน่เลยถ้าเดินไปทางนั้นอย่านะอย่านะใจเย็นๆนะครับทุกคน ใจเย็นๆนะฮึบ เอายังไงครับเนี่ยอะ <laughs> โอ้เริ่มไกลเหลือเกินอันนี้ตั้งแต่เล่นมานี่รู้สึกว่าผมตายทุกช็อตเลยมั้ง ถ้าไอหินพวกนี้มันหล่นมาทับหัวผมนะครับผมก็จะตายทุกช็อตเลยแต่ว่าโชคดีที่เรา เดินแบบว่า ไม่โดนได้นะครับโอเคครับ ไปกันต่อเลย โอ้โห กระอักเลือดตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมจำไม่ได้ <laughs> ตรงนี้มีครับผม ว้าว อุ้ยตกใจนึกว่าตรงนี้จะล้มถ้าล้มนี่เสร็จเลยนะ โอเคเราอย่าไปเดินตรงที่มันมีหินเล็กหินน้อยกันเลยดีกว่านะ ว้าว้า หินนี้อะไรแม่งบังคับทิศทางได้วะ ว้าวหลบได้หนึ่ง โอ้เกือบไปนึกว่าจะตาย ว้าวหลบได้สองไปเลี้ยวปะ ไอ้ยา มาแล้ว มาแล้วโอ้โห โอ้โห อะ <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ my god โอ้ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยมาดิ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  มาดิ มาดิ โอ้โหโอ้โหต้องกดใช่ไหม ฮึบ ฮึบ อ้าวไปแล้วครับผมเรารีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะหันหลังกลับมาทำร้ายเรานะ โอ้โห โอ้สะดุดล้มแผล อ้าวเสือกรอด รอดตายเฮ้ รอดได้ไงวะ โอเคออกครับ Demo clear ในที่สุดกูก็จะหลุดพ้นจากวังวนนี้สักทีนะครับขอแสดงความยินดีด้วยคุณเล่นเวอร์ชัน demo จบแล้ว ดีใจเหี้ยๆเลยขอบอก ชื่อไฟล์ไบรอันตายจำนวน77รอบเวลาที่เล่นไป1ชั่วโมง8นาทีกับอีก3วิ โอ้โหนี่คือฉากที่เหลือเหรอ ทั้งหมดที่คุณเล่นเป็นเพียง1ใน10เท่านั้น <laughs> โอ้โห นี่ผมเข้าใจมาตลอดเลยนะว่ามันเป็นแค่1ใน4อ่ะที่จริงมันเป็น1ใน10นะครับยังมีการผจญภัยสุดเกรียนมากมายรอคุณอยู่โปรดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ประมาณ10ชาติกว่าจะเล่นมึงจบเนี่ยขนาดแค่1ใน10กูยังเล่นตั้งชั่วโมงหนึ่งโปรดเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เพื่อติดตามข่าวสารเวอร์ชันเต็มและเข้าไปแสดงความคิดเห็นจากการเล่นเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาต่อไปครับขอบคุณมากสำหรับการเล่นครับผม ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับว่า <laughs> คนที่สร้างเกมแบบนี้แม่งจะเขียนอะไรดีๆแบบนี้ออกมาได้ ไม่น่าขอบคุณ <laughs> น่าจะขอโทษมากกว่า โอเคครับเราแซวเล่นนะอย่าว่ากันเลยนะครับถ้าถามว่ามีความสุขไหมสำหรับการเล่นเกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุกนะสนุกมากเลยสนุกมากที่สามารถเอาชนะมึงได้เนี่ย <laughs> ก็ยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไลค์คลิปและแชร์คลิปของผมด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากให้ช่องผมโตนะถ้าเกิดว่าช่องผมโตเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมอะไรมากขึ้นนะครับแจกเกมเนี่ยคิดมานานละแต่กำลังคิดอยู่ว่าคุ้มไหมนะโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยมาเจอกันครับบาย ไม่รู้สึกเจ็บปวด ไปต่อโอ้ แพ้พิฆาตยกย่องใจคนทำเลยว่า